สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการซ่อมสวิตช์กระจกนะครับของ รถยนต์นะครับผมตัวนี้เป็นสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับผม ก็เดี๋ยวดู วิธีการซ่อมเลยนะครับผม วิธีแรกนะครับก็ทำการ งัดออกมานะครับมันจะมี ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อก ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งละสองข้างนะครับผมทำการงัดออกมานะครับ ดึงตรงๆนะครับระวังสปริงเด้งออกนะครับ บางอันมันก็จะมีลูกปืนด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น หน้าสัมผัส สะพานไฟนะครับเป็น ทองแดงนะครับผม ก็ทำการขัดทำความสะอาดนะครับผม ผมจะใช้เป็นกระดาษทรายขัดนะครับ เวลาขัดก็แนะนำให้ขัด ให้ทั่วๆทั้งทั้งแผ่นเลยนะครับ ถ้ามันยังไม่สะอาดพอนะครับแนะนำให้เอา คัตเตอร์นะครับค่อยๆขูดนะครับขูด หน้าสัมผัสมันนะครับ เสร็จแล้วก็วางไว้นะครับแล้วก็ อีกอีกอันหนึ่งนะครับผมตัวนี้ครับตัว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นถาดรองพวก เป็นคล้ายๆสวิตช์ปิดเปิดครับตรงนี้ครับ ก็ทำการ ขัดด้วยครับเพราะว่ามันดำๆเห็นไหมครับ ตัวนี้มันดำๆมันน่าจะเกิดจากการ อันนี้ spark ไปเรื่อยๆมันเลยเกิดเป็นฝุ่นครับ ทำให้เกาะ ตัวนี้มันกระดาษทรายเข้าไม่ได้นะครับผม เอาคัตเตอร์ค่อยๆขูดเอานะครับ ขูดทั้งสองข้างเลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ถ้าขูดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าอยากให้มันดีนะครับ ผมแนะนำให้เอา โซนิกมาฉีดทำความสะอาดนะครับผม มันจะได้ สะอาดกว่านี้ครับผม แล้วก็ทำการ ใส่เลยนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ตัวสะพานไฟนะครับ เวลาเราใส่เราดูตำแหน่งมันนะครับ มันจะมี ฝั่งใหญ่นะครับ แล้วก็ฝั่งเล็กนะครับผม ฝั่งที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ งองอแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีรอยหน้าสัมผัสอยู่ครับ ฝั่งนี้คว่ำลงแบบนี้นะครับ เราเงียงมัน จะล็อกตัวนี้ครับ วางลงไปแล้วครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี มาร์คล็อกอยู่ตรงนี้ครับ ให้ตัวร่อง ข้างๆนี้ลงล็อกนี้ครับ ทำการวางลงไปแล้วครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเอาสวิตช์ใส่นะครับ วิธีการเอาสวิตช์ใส่ก็ดัน ลงไปตรงๆเลยนะครับ จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปตรงๆนะครับ ครับผมก็ถ้าเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม แล้วก็ทำการ กดลองดูนะครับ ว่ามันเด้งดีไหมครับ ก็สำหรับการซ่อมสวิตช์ก็ จบเพียงแค่นี้ครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ